สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูรถอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เด็กๆ อย่าลืมหนังสือ English Exercise เล่มสีม่วงด้วยนะคะ พร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะในบทเรียนออนไลน์ บทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้ เป็นการเฉลยการบ้าน Homework Answer นะคะ วันนี้เรามาเฉลยการบ้านกันนะคะ มีทั้งหมดสี่รหัส รหัสแรกเป็นรหัส สองหกหนึ่ง เกี่ยวกับการใช้ what และ demonstrative หรือการใช้ this that these those และ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ รหัส สองหกสาม เป็นการรีวิวหรือทบทวนการใช้คำถาม What is this? What is that? และ What are these? What are those? รหัส สองหกห้า เป็นการทบทวนหรือรีวิวเกี่ยวกับการเขียนประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what รหัสสุดท้ายเป็นรหัส สองหกเจ็ด รีวิวเหมือนกันเป็นการทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์ body part และคำกริยาที่ใช้กับส่วนประกอบของร่างกายนั่นเอง เรามาดูโครงสร้างของประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what มีดังนี้ ขึ้นต้นประโยคด้วย what ตามด้วย is ตามด้วย this และตามด้วย question mark What is this? นี่คืออะไร เราจะใช้ถามถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือใกล้ตัวผู้พูด และใช้ถามกับคำนามที่เป็นเอกพจน์ ขึ้นต้นประโยคด้วย what ตามด้วย is ตามด้วย that และ question mark What is that? นั่นคืออะไร หรือโน่นคืออะไร เราจะใช้ถามสิ่งที่อยู่ไกลจากตัวผู้พูด หรืออยู่ไกลจากตัวเรานั่นเอง และใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย what ตามด้วย are ตามด้วย this ตามด้วย question mark What are these? เหล่านี้คืออะไร เราจะใช้ถามถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดหรือใกล้ตัวเรานั่นเอง และใช้ถามถึงคำนามที่เป็นพหูพจน์ ขึ้นต้นประโยคด้วย what ตามด้วย are ตามด้วย those ตามด้วย question mark What are those เหล่านั้นคืออะไร เราจะใช้ถามถึงสิ่งที่อยู่ไกลจากตัวเราหรืออยู่ไกลจากตัวผู้พูด และใช้ถามกับคำนามที่อยู่ในรูปพหูพจน์ การตอบคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what มีดังนี้ ขึ้นต้นประโยคด้วย this หรือ that หรือ it ตามด้วย verb to be is ตามด้วย article a an หรือไม่เติม article ใดๆเลย ตามด้วยคำคุณศัพท์ ตามด้วยนามเอกพจน์ และจุด full stop ขึ้นต้นประโยคด้วย this หรือ those หรือ they ตามด้วย verb to be are และไม่ต้องเติม article ใดๆเลย ตามด้วยคำคุณศัพท์ และตามด้วยนามพหูพจน์ สุดท้ายมีจุด full stop ต่อไปเรามาเข้าสู่ช่วง homework answer นะคะ เป็นการเฉลยการบ้านของรหัส สองหกหนึ่ง นะคะ เด็กๆ จะต้องเตรียมหนังสือ English Exercise เล่มสีม่วงนะคะ เด็กๆที่พร้อมแล้ว เราจะเปิดหนังสือ English Exercise ไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่ เป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่ง การบ้านจะเป็นข้อสี่และข้อห้านะคะ คำสั่ง จงแต่งประโยคคำถามให้เหมาะสมกับภาพ โดยใช้ what และ this หรือ that หรือ these หรือ those แล้วตอบคำถามโดยใช้คำคุณศัพท์ที่กำหนด ข้อสี่ คำถามเป็นภาพแมวหนึ่งตัว และลูกศรชี้อยู่ใกล้ๆแมว ส่วนคำตอบให้คำคุณศัพท์มาคือคำว่าใหญ่ ซึ่งเราจะใช้คำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า big เรามาดูคำถามเลยนะคะ What is this? What is this? เราจะตอบด้วย This is a big cat. This is a big cat. หรือเราจะตอบด้วย It is a big cat. It is a big cat ก็ได้ค่ะ และอย่าลืมจุด full stop นะคะ ข้อห้า คำถามเป็นภาพรถไฟสองขบวน ลูกศรชี้อยู่ไกลจากรถไฟ คำตอบให้คำคุณศัพท์ว่า ยาว ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า long เรามาดูคำถามเลยนะคะ What are those? What are those? คำตอบ Those are long trains. Those are long trains. หรือ They are long trains. They are long trains. และจุด full stop อย่าลืมนะคะ ต่อไปเรามาเฉลยการบ้านของรหัส สองหกสาม นะคะ เด็กๆยังต้องใช้หนังสือ English Exercise อยู่นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือ English Exercise ไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จะเป็นแบบฝึกหัดรีวิวที่สี่ การบ้านจะเป็นข้อ สี่ ถึงข้อ เจ็ด นะคะ คำสั่ง จงตอบคำถามตามที่กำหนด ข้อ สี่ เป็นภาพรถยนต์ และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ small คำถามถามว่า What is this? What is this? เราตอบได้สองแบบค่ะ เราตอบแบบที่หนึ่ง This is a small car. This is a small car หรือ It is a small car. It is a small car และจุด full stop อย่าลืมนะคะ ข้อ ห้า เป็นภาพว่าว และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ blue คำถามถามว่า What is this? What is this? เราจะตอบแบบที่หนึ่ง This is a blue kite. This is a blue kite. แบบที่สอง It is a blue kite. It is a blue kite และอย่าลืมจุด full stop นะคะ ข้อ หก เป็นภาพรถไฟ และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ short คำถามถามว่า What is this? What is this? เราตอบแบบที่หนึ่ง This is a short train. This is a short train หรือ It is a short train. It is a short train และอย่าลืมจุด full stop ข้อ เจ็ด เป็นภาพดินสอ และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ new คำถามถามว่า What are these? What are these? เราตอบแบบที่หนึ่ง These are new pencils. These are new pencils หรือ They are new pencils. They are new pencils และจุด full stop ต่อไปเรามาเฉลยการบ้านของรหัส สองหกห้า นะคะ เด็กๆยังต้องใช้หนังสือ English Exercise อยู่นะคะ เราเปิดหนังสือ English Exercise ไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เป็นแบบฝึกหัดรีวิวที่ห้า การบ้านเป็นข้อ สี่ ถึงข้อ หก ค่ะ คำสั่ง จงเขียนประโยคคำถามด้วย what และคำตอบ ข้อ สี่ สังเกตภาพเป็นภาพรถไฟมีเพียงหนึ่งขบวน และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือคำว่า small ลูกศรชี้อยู่ไกลจากรถไฟ เราจะขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย What is that? What is that? คำตอบแบบที่หนึ่ง That is a small train. That is a small train หรือ It is a small train. It is a small train และจุด full stop ค่ะ ข้อที่ห้า สังเกตภาพเป็นภาพตุ๊กตามีเพียงหนึ่งตัว คำคุณศัพท์ที่ให้มาคือคำว่า new ลูกศรชี้อยู่ใกล้กับตุ๊กตา เราจะขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย What is this? What is this? เราจะตอบสองแบบ แบบที่หนึ่ง This is a new doll. This is a new doll หรือ It is a new doll. It is a new doll และจุด full stop ค่ะ ข้อ หก สังเกตภาพเป็นภาพดินสอ มีหลายแท่ง คำคุณศัพท์ที่ให้มาคือคำว่า short สัญลักษณ์หรือลูกศรชี้อยู่ไกลจากดินสอ เราจะขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย What are those? What are those? คำตอบ Those are short pencils. Those are short pencils หรือ They are short pencils. They are short pencils และเติมจุด full stop มาด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการเฉลยการบ้านรหัสสุดท้ายนะคะ คือรหัส สองหกเจ็ด เด็กๆยังต้องใช้หนังสือ English Exercise อยู่นะคะ เราเปิดหนังสือ English Exercise ไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เป็นแบบฝึกหัดรีวิวที่หนึ่ง ข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบ นะคะ คำสั่งจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อ สิบเอ็ด dot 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 these ears dot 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 these ears เราจะเติมอะไรข้างหน้าดีคะ ขึ้นต้นประโยคคำถามด้วยอะไรดีคะ ข้อ A are ข้อ B am ข้อ C is เราสังเกต ตรง this แล้วก็ ear เติม s จะต้องอยู่ในรูปพหูพจน์ เราจะเลือก verb to be อะไรดีคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ A are are these ear ข้อ สิบสอง ประโยคคำถามถามว่า Is this my hand? Is this my hand? เราจะตอบว่าไงดีคะ ข้อ A Yes, it isn't. ข้อ B Yes, it is. ข้อ C Yes, they are. เราจะตอบข้อไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ ตอบข้อ B Yes, it is. ข้อ สิบสาม คำถามถามว่า Are these my eyes? Are these my eyes? ข้อ A Yes, they are. ข้อ B No, they are. ข้อ C Yes, it is. คำตอบตอบข้อไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ เราตอบข้อ A Yes, they are. ข้อ สิบสี่ คำถามถามว่า Are these my feet? Are these my feet? เราจะตอบยังไงดีคะ ข้อ A Yes, it is. ข้อ B No, these are. ข้อ C No, they aren't. เด็กๆสังเกตสิคะ เราจะตอบข้อไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ เราตอบข้อ C No, they aren't. ข้อ สิบห้า I dot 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 touch my nose. I dot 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 touch my nose. ฉันแตะจมูกของฉันเราจะใช้คำว่าอะไรดีคะ ข้อ A can ข้อ B am ข้อ C are เด็กๆตอบข้อไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ เราตอบข้อ A can สามารถ I can touch my nose. ข้อ สิบหก I can dot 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 my teeth. I can dot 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 my teeth. ฉันสามารถจุดจุดจุดฟันของฉัน เราจะใช้คำตอบอะไรดีคะ ข้อ A brush ข้อ B wash ข้อ C kick ตอบข้อไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ เราตอบข้อ A brush แปลว่าแปรง I can brush my teeth ฉันสามารถแปรงฟันของฉัน ข้อ สิบเจ็ด I can wash my dot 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 I can wash my dot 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 ฉันสามารถล้าง อะไรดีคะ ข้อ A tooth ข้อ B face ข้อ C nose เด็กๆคิดว่าคำตอบข้อไหนเหมาะสมที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ B face I can wash my face ฉันสามารถล้างหน้าของฉัน ข้อ สิบแปด I can brush my dot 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 I can brush my dot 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 ข้อ A head ข้อ B hair ข้อ C eye เด็กๆคิดว่าคำตอบข้อไหนเหมาะสมที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ เราตอบข้อ B hair I can brush my hair ฉันสามารถแปรงผมของฉัน ข้อ สิบเก้า I can dot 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 my hand I can dot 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 my hand ข้อ A brush ข้อ B wash ข้อ C kick เด็กๆคิดว่าคำตอบข้อไหนเหมาะสมที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ B wash I can wash my hand ฉันสามารถล้างมือของฉัน ข้อ ยี่สิบ I can dot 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 my hair I can dot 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 my hair ข้อ A pull ข้อ B push ข้อ C wash เด็กๆคิดว่าคำตอบข้อไหนเหมาะสมที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ C wash I can wash my hair I can wash my hair ฉันสามารถสระผมของฉันได้
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ บทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้เป็นการเฉลยการบ้าน คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำครบทุกข้อ และถูกต้องทุกข้อด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆที่ทำการบ้านเสร็จแล้วสามารถพักผ่อนได้ค่ะ ส่วนเด็กๆที่ยังทำการบ้านไม่เสร็จหรือไม่ครบ หรือยังเคลียร์งานค้างอยู่ วันนี้ให้นักเรียนรีบทำงานที่ค้างอยู่ให้เสร็จนะคะ คุณครูรองานของนักเรียนอยู่สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย